สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนนขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพามาชมเจ้าตัว Everest Sport บวกแพ็คนะคะ หรือว่า Sport Dash นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,585,000 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ก็บวกค่าสีเพิ่มอีก 12,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้มากับชุดแต่ง Victor หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นกระจังหน้า Victor นะคะ มีคาดไฟแบบนี้มีคาดสีแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นคาดสีสติกเกอร์เนาะ เป็น 3 สีตัวนี้สามารถเลือกสีได้ค่ะ ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ mini light แบบนี้มาให้ 3 ดวงนั่นเองค่ะ ตรงนี้3ดวงแล้วก็ตรงนี้ลูกค้าเลือกแต่งม้าเพิ่มด้วยนะคะ แต่งเป็นม้าสีเงินแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกล้องหน้า 360 องศารอบคันนะคะสำหรับสปอร์ตบวกแพ็คนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้จะได้เป็นอักษรอะคริลิกเขียนคำว่า Everest ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ตัวนี้ติดมาเป็นกันชน Victor สีดำเงาแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด เว้นช่องเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีกับไฟตรงนี้ด้วยนะคะ ตกแต่งมาสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ก็สวยมากๆเลย ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกเปลี่ยนสีไฟได้ตามความชอบเลยนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟหน้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบบไฟหน้า LED นะคะ แล้วก็ไฟ Daylight Time หรือไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ เป็น LED เช่นกัน เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้วิ่งกลางวันหรือกลางคืน ไฟตัวนี้ก็จะเห็นได้โดดเด่นมากๆ ด้วยความที่เขาเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นั่นเองค่ะสำหรับด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวรถเนาะ ตัวนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด 5.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับแม็กที่เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ จับคู่มากับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ ก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนั่นเองนะคะ ก็หล่อมากๆแล้ว เพราะว่าเขาเป็นสปอร์ตแล้วเนาะ สปอร์ตเขาก็จะแต่งมาแบบสปอร์ตแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนยางยางขนาดยางจะอยู่ที่ 255/55 R20 นั่นเองค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับกล้องด้านข้างนะคะ เป็นกล้อง 360 องศารอบคัน แล้วก็มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้า แรปสีดำนะคะ ครึ่งคันนะคะ ก็คือหลังคาเนาะตรงนี้ ลูกค้าก็จะแรปเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวแบบนี้ได้สวยมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ มือจับเนาะก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้าติดฟิล์มแล้วนะคะรอส่งมอบ ก็ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ตามความชอบเลย ตัวนี้ฟิล์มรับประกัน 7 ปีเลยนะคะ ระยะยาวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดตัวนี้ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ในส่วนของหลังคานะคะ ตัวนี้จะเป็นหลังคาสีดำเลยนะคะ สีดำด้านแบบนี้สำหรับตัวสปอร์ตเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาดูกันในส่วนของบันไดเหยียบข้างค่ะ ตัวนี้เป็นบันไดเหยียบข้างสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัดกับสีตัวรถกันลื่นมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ต่อไปมาชมกันในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เป็นไฟท้าย Signature เนาะ แล้วก็ตัวนี้ครอบเป็นที่คาดไฟท้ายมาให้แล้วด้วยนะคะ สวยงามมากๆ ลูกค้าเลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็กล้องมองหลังกล้องหลังนะคะ 360 องศารอบคันค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะมีอักษรอะคริลิกเขียนคำว่าสปอร์ตตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ เท่มากๆเลยเนาะสำหรับเซ็นเซอร์หลังก็มี 4 จุดเช่นกันค่ะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ เป็นของ Victor เนาะ หน้าก็ Victor หลังก็ Victor นะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็มีตรงนี้ด้วย เป็นท่อหลอกนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับด้านท้ายเนาะ โอเค ต่อไปเรามาชมกันในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มีน้ำหนักเบาควบคุมได้ง่ายนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ 4 ทิศทางเลยค่ะ ขึ้นลงเข้าออกปรับให้เข้ากับตัวของคนขับเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดตัวนี้ได้มาที่หน้าปัดขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางนะคะ Sync 4A หน้าจอ Sync 4A เนาะ หรือหน้าจอแสดงผลค่ะ ตัวนี้ 12 นิ้วนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสปอร์ตบวกแพ็คเขาก็จะมีหน้าจอที่เป็น 12 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียง แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธไร้สายนั่นเองค่ะ ส่วนในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องต่อ USB แล้วก็ Type C มาให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชาร์จโทรศัพท์หลาย ๆ เครื่องนะคะ ก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ลูกค้าได้เลยสำหรับเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองค่ะ เป็นเกียร์ยกสูงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบรกมือค่ะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่าย ๆ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่เกะกะด้วยเนาะ เพราะว่าเขาเป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเองค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นขับ 2 เนาะ โหมดการขับขี่มีทั้งหมด 4 โหมดค่ะ มีประหยัดปกติถนนลื่นลากจูงนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับตัวระบบ Auto Start Stop มาเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ใส่แก้วนะคะ มีให้ 2 แก้วตรงนี้ ตรงกลางมี 2 แก้วนะคะ แล้วก็มีด้านข้างฝั่งคนขับอีก 1 ที่นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีฝั่งคนนั่งอีก 1 ข้างหลังก็มีอีกเช่นกันค่ะ มีที่ใส่แก้วเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัวสปอร์ตบวกแพ็คตัวนี้นะคะ กับพร้อมกับชุดแต่ง Victor แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับราคา 1,585,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อแนนได้ที่เบอร์ 0829695777 นะคะ หรือแอดไลน์ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวแนนขึ้นแอดไลน์ไว้ให้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากชมรถนะคะ ตอนนี้ก็มาชมได้ที่ Ford IMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะนั่นอยู่โชว์รูมทุกวันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีงาน Big Motor Sale นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากชมรถนะคะ ไปในงานได้เลยนะคะ มีจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะสำหรับวันนี้แนนขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย